สำบายดีพี่น้องยามสวยสวย เอ้าไผอาบน้ำเนาะ มาแต่เอารถไถ ลุงเนาะรถไถปะต่วน เมื่อหันเอาตีนยางใช่ มาเหาะแล้วก็สิลงมาโลกาพี่น้อง ได้คนงานจากคน ลงมาเบิ่งนำกัน คนมาโลกาพี่น้อง วันพฤหัสพี่น้องสิลง น้ำมันสิทันหรือบ่ เบิ่ง ลงแขกมื้อนี้พี่น้อง ได้ อีน้อยแล้วก็ ป้าต่วนเจ๊น้าแดงลูกสาวแล้วก็แม่ดีแทคเฮาพี่น้อง หกคนเนาะ สิได้กล้าพอดำหน้าอยู่บ่ หรือแนวใด น้อย ได้เท่าไรล่ะ ป้าเด้
มันก็ได้หาซี
เจ๊เจ๊น้าแดงเด้ โอ้ยห้องคืนไปกินข้าวเมื่อกี้นี่ ตอนนั้นเขาห้องอยากอักในบ่กินยามเช้า อีลาเด้อจ้า
ลองดูที่สอง
โอ้ของพ่อเด้อบ่แม่นร้อยของพ่อใช่ปะจัก
อย่ามาเว้าเด้อเฮาอุตส่าห์ลงตั้งแต่ตี
เออเก่งเก่งเก่งอีลาลงแต่เช้าแต่ตีห้าพุ่น
มันจะเศร้าผาดแท้
เช้าพาแจ้ง นั่นน่ะเด้อพี่น้อง มื้อวันพฤหัสสิลงแขก สิจ้างดำนา
เอาไอ้จูงว่ามาถึงนะใครไปลงโลกะจะเศร้า
ครับ หับอยู่ หับบ่อั้นนะคน ติดหนี้
ถ้าบ่อาจจะนะเข้ามาร้อยคน
มาร้อยคนก็ติดหนี้ไว้ ขายข้าวพุ่นแหละสิจ่าย พ่อเบิ่งแน่มัดก้าเอง
อยากขาด
ปีเดียว
เอาของฉันอ่ะมันยังน้อยขึ้นมาแล้วมันแล้วเป็นยังวะ
พอซ้อนเช้านี่
เดี๋ยวกะบ่บอยขึ้นมาเทิง สวัสดีพี่น้อง เป็นได
หือ
โอ้จะมัดตามแล้วลูก
เอาเลยทำนั่นแล้วมาหาไว้ให้นี่ ของไผของมัน
ต่ำโพด บ่ผูกของเฮา
อืม
ของเจ้าน่ะเอาไปใส่ของเฮา
อืม
เนาะนี่ก็ว่า เก็บมาไกลเลย
ได้สิบเอ็ดมัด
สิบสี่
ได้สิบสี่อ่ะพอดีโอ้โห
นายกล้าจะพ้องหน้า
ประตวนได้หาทิพย์ปะ
เนี่ย
หึ ประตวนได้หาทิพย์
หาทิพย์ สวัสดีพี่น้อง
ไปหันยากยากโลดเพิ่นก็ได้
โอ้
เอากระเล็ดใส่ห้วยไปมันแห้ง มันก็โอบอยู่แล้วเนาะ ล่างมาได้ก็บ่ออกหันตัวนั้นจนเมื่อย หันเข้าหันออกหันเข้าหันออกอยู่มันบ่ออก
บอกเอากระเล็บใส่
กะกระเล็ดนั่นแหละมันเหนียวน่ะ บ่มันแห้งมันเหนียว
อยากขาดเนาะขาดจังวะ
อย่า
จะโลกให้ใหม่ไปยังไง
เอาอีกแล้ว
นั่นกูบอกลูกให้
เลือกโลกเอาเลยเห็นเนาะ
ให้เชิญนะมันโลกขาด
ไปโลกแล้วปะ
มันก็สิขาดคู่ให้แล้ว
ให้มันตื่นก่อนบ่ให้มันตื่น
วานมือเดียวกัน
ให้มันตื่นโลกให้มันตื่น
ไปล่อล่อหกรถ ไปล่อรถ
ให้มันตื่นมือเนาะ
อืม
ไปโลกรถ
จะได้มาปีก้อน
เป็นหน้าลงไปได้
น้ำบ่มี นี่สิไปจูบมาใส่
ไปจูบมาไปจูบมาบ่ต้องจูบ
จูบมาใส่รถ
ไม่เห็นอะไรจ้ะ
ปิง
ให้ได้มันสิลกง่ายก็ลกแล้วนะ
เจ๊น่ะแดง
หมองคอกกะเขาเดินนี่เด้อ
บอกว่าสิพาไปน้ำสิไปน้ำก้นเนาะ
กูลอกใครได้ก็ร้อยหมื่นนั่นกูพวก
นี่แล้วให้กลาง
นั่นแล้ว ให้นี่
นี่นี่
อืมรอ
จะลกแล้วนี่
ให้นี่
ปิงได้ได้น่ะ มันสิมาบ่นั่นน่ะ
ว่าถ้าเบิ่งแล้วรถแล้วเฮ็ดแล้วเซียน
ทอดนะ
รุ่นมือแรงที่ได้จักมัดรวมกันเบิดทุกคนนี่พี่น้อง
โอ้ยได้ร้อยไปเลย
ที่ได้พอให้อยู่บ่นี่ กีฬากับเบิดให้นี่ก็ยังไข่เด้อ กล้าบ่พอดำเด้อ
ขาดถ้าขาด มันขาดนะมองได้มันขาดก็ไปงัวกินเด้
ท่วงกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็เจ๊น่ะแดง
มันขาดกับปลามันขึ้นเลยบ่ต้องดำ น้ำมันสิทันอยู่บ่
นั่นกระดูกซ้ายจะสิอุกหยัง
กุ๊กเออ
น้อง
บรุกได้แต่มีคนมาดามให้นะ
ก็สิได้อุกแต่อย่างเดียว
มาอีน้องมาเนาะ เขียนบ่มีคน
โอ้ให้มาว่าสี่สิบเป็นจะขึ้นไป
เนาะมันสิยากยังเนาะ
อุกหนาโลก
ไก่เลาะอยู่เที่ยงผมบัดมานํเพราะว่ารับ มือหนึ่งก็จับเพิ่น มือหนึ่งก็ขับรถไถ ไปนะซ้อซ้อหันก็หันนำแล้วเดี๋ยวนี้ ออกก็บ่ออก พอท้าว่ามึงมาหยังก็มาสอนี่
บ่เมื่อไรร้อยบ่เมื่อไรร้อย
ได้แปดมาดลงมารอบนี่พี่น้อง เขาเจ้าขึ้นเทิงเบิดละขึ้นให้เทิง เขายังเอาให้นี่อยู่ เขาว่ามันขาด รวมมือนี่สิได้อยู่ดอก รวมกันเบิด สิได้อยู่ดอกประมาณสองร้อย บืนอีกสองร้อยก็สี่ร้อยก็ดำ
ห้องบ่เอิ้นแดดถึงเนาะ
เบิดมืออยู่ดอก
เอิ้นตามเป็นสาวก็คือ
โอ้ย ได้ห้าสิบแล้วบ่
ลูกนะ
อีลาคือมัดต่ำเท่านี่ ลูกสาวก็มัดก้าเอง
ลูกมันเอิ้นแดดเด้อ
เออเก่งเก่งโอ้คือเก่งเท่า อันนี้ของชุมเฮานะ
ความอยู่ได้อันนี้คันมาหน่อย
สามารถก็ได้ห้าสิบบาท โอ้เก่งเด้อลูกสาวละข้อย
ที่ได้
สาวมัด
ตีบ้านเฮาสิฮอด
โอ้
ยังร้อย
น้อยได้สี่ห้าสิบแล้วบ่
สี่สิบบาท
อืมได้ห้าสิบจังพากันขึ้นเนาะ
โอ้ยลูกไปเรื่อยๆเอา
อ้าวมันเที่ยงเลยได้
ถ้าก็กินข้าวกี้นี้
โอ้ปู้ยอมรับว่าเฮ็ดเวียกทนขนาดเพิ่นนี่
ถ้าอยู่เฮือนนั่นไปหาหลอกหาเฮ็ดแล้วป่านนี้
หึเฮ็ดหยังออก
เออยามเที่ยวค่ะอันยามแบบหน้าแต่เก่าก็เฮ็ดก็
อืม
ใส่ไปแล้วนี่ละตาหนึงแล้วกินว่าขึ้นไปสวย
บัดเอื้อย เอื้อยนางลงมาผัดเมื่อแหละ
ทราบอันนี้มันทราบไว้อาบน้ำมันว่า
เออ มื้อแลงเพิ่นชวน มื้อกินเบียร์ว่าซั่น
หาเฮ็ดเพาะได้เนาะแหละ
กินเบียร์เด้ออ้าวว่าซั่น
เอาพ่อไปพ่อทำไมเอาไปเอา
เมื่อคืนเพิ่นโทรลงมาให้แม่ดีแทกโทรลงมาโอ้ยเฮาอาบน้ำเรียบร้อย พักผ่อนแล้วบ่ขึ้น
บ่สิไปสู่ยาสู้
วันเกิดของนาง
ตอนนั้นหลายแล้วว่าเฮ็ด
โอ้ยอีหลาก็เก่งเลย ปีหน้าแฮ่งเก่งกว่านี้แล้วโอ้ยปีหน้าเพิ่น สิได้ว่านเอา
อ้าว เขาว่าปีหน้าฝึกลูกเจ้าเจ้าซะก่อนแต่จังหวาน
โอ้ยข้อยก็สิเป็น ตกอยู่กล้าก็ได้
ไปดำน้ำปลาส่วน
เธอสีดำท้องพอลูกเธอเด้
อืม
ตกอยู่ปีหน้าก็ได้
บ่ดำได้แม่
โอ้ยเฮาบ่ดำได้เฮาเฮาก็ยังบ่ดำได้เฮายอมแล้ว
น่านมันยอมพอดำก็ได้นะ
ตัวกระโลกาพ่อตัวกระดำเลย
โอ้
มันสิบ้านแม่มันบ่ได้ละกูนี่เป็นแม่กันได้ไหม
อ่าห้ากระซิบก็หมัดได้น้อย
เจ้านั้นนะอันเขาอันพอบักแทนน่ะเพียงเขาเพียง บ่ว่านเอา
ยังน้ำบ่ได้อยู่เด้
โอ้
ถ้าบอกกองไว้แล้วกองไว้แล้วมัน
รวมกันหมดนี่รอบเช้านี่
น้อยตาย
บ่ได้ได้สองร้อย
ฮอดบ่
เอาของเงิน ป้าต่วนก็ได้ห้าสิบของเจ้าก็ห้าสิบก็ร้อยเนาะ ของเงินยายหน้าแดงก็ได้ห้าสิบก็ สองร้อยห้าสิบ ซุมข่อยกับสามพ่อลูกก็ห้าสิบ สองร้อยแล้ว รวมกันนี่ได้สองร้อยแล้วรอบแลงก็สิบ่ได้บ่สองร้อย ก็พอก็ได้ดำอยู่ดอก
ขาดผดผดให้นี่แฮงขาด
นั่งลกบ่เป็น
นั่งลกได้
กล้าน่ะลกงามอยู่ ลกคัก ลกม่วนอยู่ แต่ว่ากล้านี่มัน มันอยากอัน อันหยัง มันอยากหยาบ ฮากมันหลาย
ไปนำลากไปนำ ได้อยากห้อยพ่อได้สนุกอะ
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี
ได้นั่นเองว่าต่อ